กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม Fishing War กันนะครับของค่าย Space นะกับทุน 1,000 point วันนี้เราจะมาเล่นกันที่ห้อง Expert นะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราเข้ามาที่ห้องกันแล้วนะอยู่กันที่ด้านขวาล่างนะครับปรับปืน10 point ครับผมซัดกันไปครับที่ปลาฉลามทองครับผมไม่มาครับปักกระเป้าไม่มา โอ้โหเริ่มมาก็ไม่มีอะไรได้เลยครับผมไม่ได้เลยนะ
โอ้ไม่นะ
เอา 280ครับผมกับ230นะ เรายิงกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่รู้จะยิงอะไรครับได้
เจ้าคู่ควร
Thunder Hammer มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ Thunder Hammer ดอกแรกเราจะคุ้มไหมหลังจากที่เราจะหมดแล้วด้วยนะ600
สายฟ้าจงลงมา
point ครับผมพอได้อยู่ <coughs> เราไปกันต่อเลยละกันนะครับ
ยอดไปเลย
580ครับผมกับอีกเท่าไหร่300 point นะ
เจ้า
Thunder Hammer อีก 1อันครับ
คู่ควร
รอดูครับ ทุบไป
สายฟ้าจงลงมา
500 point ครับผมโอเค ไปกันต่อครับกำไรเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม
โอ้ไม่นะ ไม่เข้าเป้า
แต่เรายังต้องไปกันต่อนะครับ ยิงไปครับอัดไป ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรนะโอ้310 point ครับ320ครับผม
เข้าเป้า
มา ดากอนวิวครับเรามาดูกันเข้าคูณเท่าไหร่นะครับผม เท่าไหร่อ่ะ30โอ้ได้มา300ครับ โอเคไปกันต่อครับยังมีทุนอยู่นะยังเข้าทุนอยู่
โอ้
ใส่กันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านคุโนฮะนะครับผมก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วกดที่ลิงก์รับทรัพย์นะสำหรับคนที่ชวนเพิ่มคุณก็จะยิ่งได้เพิ่มไปด้วยนะครับ
ยอดไปเลยหยุดนะ
ตอนนี้เราก็แบบ
เข้าเป้า
มาไปนะครับมันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะจะโดนก็ไม่โดนนะ
เจ้าคู่ควร
Thunder Hammer ครับอันที่3ครับดอกนี้พอคุ้มๆได้ไหมได้เลิกเลย
สายฟ้าจงลงมา
ไม่น่าคุ้มครับมางี้400 point ครับ ไม่เป็นไร ไปกันต่อนะครับ ปลอบใจตัวเองไว้ก่อนนะโอ้โหแม่งเข้าคูณ300ว่ะ เอาจัด เดี๋ยวเรายิงพาเลทนี้แล้วกันนะครับถ้าคุ้มเราก็พอนะถ้าไม่คุ้มเราก็ต้องรอยิงบอสกันนะ เอากำไรแค่ขอเท่าทุนพอครับกำไรผมก็พอแล้ว ไม่อยากลูกมากนะครับเดี๋ยวจะโดนกันนะ จะโดนเอาได้ ยิงกันไปนะครับปูล็อบสเตอร์ ไอ้กุ้งล็อบสเตอร์นะครับ หัวจัด ปลาหมึกครับผมตัวละ100 point นะครับ พอได้อยู่นะ ยังไม่เสียนะครับยังพอได้อยู่ มาเป็นปลา angel ครับผม120ครับ ให้ขึ้นมึงเถอะให้พอเลยนะ ขี้เกียจอยู่ต่อละ ได้ไหมได้ไหมครับ ครบไหม โอเคครับผมออกเลยละกันนะครับกำไร 1,100 point นะครับผมก็เกียดอยู่แล้วครับเท่านี้พอนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมซาดาวไว้น้องนักหนึ่งผักบกสุ่มเสาผังหยักยังสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักตึงเดี๋ยวทุกทีแฟนขัดกูจะเอาไปสักตึงเอง
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไงเขาขายตังค์40 ถึงเลยไม่มีขายโลละแค่20นี่จุ่มได้แบบจุใจไปเลยนุ่มบุก40